นี่ครับ น้องชายผม นี่กำลังขายขนมอยู่นะครับ ขายขนมที่ตามท้องตลาดไม่มีขายนะครับคนนี้ น้องชายหมวกสีแดง ส่วนผู้ชายคนนึงก็จะเป็นหลานๆมงย่านะครับ แม่ ดูแล้ว น้องน้องผู้หญิงคนนี้อายุสิบแปดปีนะครับคนนี้ จะอายุสิบแปดปี พี่ครับหนูจะกลับบ้านแล้วครับ หนูจะกลับไปทำงานแล้ว นี่ครับคุยนานเลยยิ้มใหญ่เลยนะครับ ยิ้มใหญ่เลยคู่นี้ ไม่ได้ ไม่ได้จะกลับบ้านแล้ว จะกลับบ้านแล้ว